แรงแบบเฉลิม เฉลิม เตรียมเสนอนโยบายพรรคเพื่อไทยเพิ่ม พร้อมคิดสโลแกนให้พรรคใหม่หาเสียง เศรษฐกิจไทยนิ่งสงบจบที่มึง ยาเสพติด พนันออนไลน์ ฉิบหายสมัยมึง วันนี้ 14 มีนาคม 2566 ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ประธานกิจการพิเศษพรรคเพื่อไทย โพสต์ข้อความระบุว่า เรียนพี่น้องประชาชน และสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่เคารพทุกท่าน มีสมาชิกถามผมว่าทำไมถึงเงียบหายไป ในความเป็นจริง ผมไม่ได้เงียบหายไปไหน ก็ยังคงช่วยพรรคในฐานะที่พรรคได้แต่งตั้งให้ผมเป็นประธานกิจการพิเศษ และมีพลโทภราดรเป็นเลขานุการคณะ วันนี้ผมมีเรื่องที่จะกราบเรียนท่านทั้งหลายว่า เมื่อทหารปฏิวัติ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็พอใจ ฝ่ายเสรีนิยมก็ไม่พึงพอใจ คณะปฏิวัติชุดนี้นอกจากปกครองประเทศ 4 ปี แล้วยังร่างรัฐธรรมนูญฉบับอัปยศต่ออำนาจอีก 4 ปี และทำท่าว่าจะอยู่ต่อ โดยชูสโลแกนว่า ความสงบมาจบที่ลุงตู่ สุดท้ายก็ไม่เป็นความจริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติด ความหย่อนยานของรัฐบาล การทุจริตคิดมิชอบ พรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งชิงความได้เปรียบและผลประโยชน์ของแต่ละพรรค ยังจะเห็นว่ามีพรรคร่วมรัฐบาล2พรรคที่ไม่มีความมั่นคงในอุดมการณ์คือ 1. พรรคภูมิใจไทย ประกาศชัดเจนว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลกับคณะรัฐประหารในระหว่างหาเสียงในปี 2562 2. พรรคประชาธิปัตย์ ปราศัยที่ทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช นายจุรินทร์เป็นผู้ปราศัยและยืนยันต่อมวลชนของพรรคประชาธิปัตย์ว่า หลังเลือกตั้งจะไม่ร่วมรัฐบาลกับฝ่ายทหาร สุดท้ายทั้งสองพรรคก็ทรยศตัวเอง ร่วมรัฐบาลโดยมีพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี ผมจะมีหน้าที่เมื่อยุบสภาและปราศัยทั่วไป ผมจะเสนอพรรคนอกจากนโยบายที่พรรคนำเสนออยู่แล้ว สรุปสั้นๆได้ดังนี้ 1. การแก้ปัญหายาเสพติดและเรื่องอาวุธปืน โดยเป็นอาวุธปืนเถื่อนต้องรีบคืนให้หมด ส่วนการอนุมัติให้พกอาวุธปืนได้ต้องยุติ 2. การแก้ปัญหาความยากจน แก้ไขปัญหาความสงบเรียบร้อยระดับพื้นฐานจนถึงระดับสูง การปรับปรุงกระบวนการยุติธรรม พร้อมถาม การปฏิรูปตำรวจของรัฐบาลใน 8 ปีที่ผ่านมา 3. ต้องส่งเสริมสนับสนุนคนยากจน ต้องมีสโลแกนว่า คนอายุมากต้องรวยก่อน มีเงินลงทุนแล้วถึงนำไปสู่คนชรา 4. การอนุมัติให้มีสุราท้องถิ่น 5. ห้ามแบ่งแยกระหว่างคนจนกับคนรวยโดยเด็ดขาด เพราะคนรวยเป็นคนส่วนน้อยของประเทศ 6. ต้องรีบขจัดความไม่สงบเรียบร้อยระดับท้องถิ่น 7. ต้องสร้างคนยากจนให้มีความพึงพอใจ สรุปหากผมมีโอกาสเสนอพรรคผมจะขอให้พรรคเน้นการแก้ปัญหายาเสพติด ความยากจน เรื่องอาวุธปืน การแก้ไขความสงบเรียบร้อย ประเด็นสำคัญต้องปฏิรูปประเทศยกร่างบทบัญญัติรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมา โดยตั้งสสร.ซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชน การกระจายอำนาจ จังหวัดใดก็ตามที่มีความพร้อมในการเลือกตั้ง ก็จะจัดให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด และเลือกตั้งผู้อำนวยการเขตในกรุงเทพ เพราะผู้ว่ากรุงเทพมาจากการเลือกตั้ง ที่สำคัญที่สุดในพื้นที่ภาคใต้ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ซึ่งมีความขัดแย้งอย่างยาวนาน ควรจัดให้มีการเลือกตั้ง ผมคิดสโลแกนให้พรรคใหม่ไปหาเสียง 1. เศรษฐกิจไทยนิ่งสงบจบที่มึง 2. ยาเสพติดพนันออนไลน์ฉิบหายสมัยมึง วันนี้ในพื้นที่จำกัด ผมจะหาโอกาสนำเสนอบทความเพิ่มเติมอีกต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ